สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Arcana Tactics ครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนว Strategy RPG นะครับ ก็จะเป็นการจัดทีมแล้วก็วางแผนไปต่อสู้นั่นเองนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สามารถโหลดไปลองเล่นกันได้ เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมยังอยู่ในช่วง Closed Beta เท่านั้นนะครับ ก็โหลดผ่าน store ไทยได้เลยนะครับ เล่นได้จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศดีกว่านะครับ มากดเข้าตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของภาษาไทยเนี่ยบางอันบางเมนูเนี่ยที่มันขึ้นมาเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบยังไม่ค่อยแบบว่าสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นไหมอย่างเขียนคำว่าเนื้อเรื่องอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ไม่มีไม้โทอย่างเงี้ยนะครับเออประมาณเนี้ยนะครับผมก็พอได้อยู่ดีกว่าไม่มีภาษาไทยเนาะนะครับทีนี้ในส่วนของการต่อสู้นะครับก็เราก็จะเข้ามาตรงเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับซึ่งโหมดอื่นๆเนี่ยมันยังล็อกไว้อยู่นะครับมันก็จะเปิดตามด่านที่เราผ่านไปนะครับมี multiplayer ด้วยนะครับก็คือน่าจะเป็นการสู้กับคนอื่นๆได้ด้วยนะครับเป็นการจัดทีมลงไปนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับกดเข้ามาตรงนี้ครับอ่ามันจะมีด่านให้เรานะครับเนี่ยเป็น chapter ไปนะครับตอนนี้ผมจะอยู่ที่อ่า chapter ที่สองนะครับก็กดเข้ามานะครับนี่ฮะก็ผ่านมาที่ด่าน สองขีดสาม แล้วนะครับเริ่มยากแล้วนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น สองขีดสี่ สองขีดห้า ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาสู้ด่าน สองขีดสี่ แล้วละกันนะครับลองดูว่าผมจะผ่านหรือเปล่านะครับผมมาเออกดเริ่มเข้าไปนะครับในส่วนของการต่อสู้เนี่ยมันจะคล้ายๆเกมแนว chess เหมือนกันนะก็คือมีการผสมตัวละครผสมฮีโร่นะครับให้เป็นหนึ่งดาวสองดาวสามดาวแล้วก็จะเปลี่ยนสายอาชีพได้อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมบอกตรงนี้นะครับเนี่ยตัวละครที่มีเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ยครับถ้ามันผสมได้นะครับถ้ามันมีตัวละครเหมือนกันผสมได้เนี่ยอย่างเงี้ยฮะกดเข้ามาดูเนี่ยมันจะมีบอกเลยนะครับว่าเรามีไอ้ตัวเนี้ย Swordman แล้วก็มี Rogue หนึ่งตัวนะครับจะผสมเป็นนินจาได้นะครับก็จัดไปเลยครับผสมไปเนี่ยครับแบบนี้ครับเห็นไหมแล้วก็ลากลงไปครับอ่าโอเคทีนี้ก็กดไปครับปึ๊บต่อสู้ครับผมอ่าในส่วนของตัวเกมเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของร้านค้าตรงนี้ครับขายเอ่อพวกเนี่ยครับฮีโร่พวกนี้นะครับผมมันจะมีให้เราซื้อด้วยการที่เราจะใช้เพชรตรงนี้ครับในการซื้อนะมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมอืมอ่านี่เห็นไหมฮะเราได้มาแล้วนะครับแล้วก็มีไอ้สีฟ้าๆอันนี้นะครับก็คือเอาไว้ซื้อตรงนี้ครับซื้อพวกสิ่งของตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นการแบบว่าเพิ่มตัวละครลงในทีมได้อีกนะครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยแล้วมันก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นนะครับแล้วก็มีอันอื่น item อันอื่นอีกนะครับก็ลองอ่านกันเอาเองนะครับว่าเราจะเอาไหนยังไงนะครับเดี๋ยวผมซื้อก่อนเอ้ยไม่ทันแล้วอ่าผสมโอเคเอาลงไปนี่ฮะเรียบร้อยจัดไปเลยครับนะตอนนี้มันจะลงได้ทั้งหมดสี่ตัวนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมมีแค่สามตัวนะครับอ่าก็ลงไปเรื่อยนะครับแล้วก็สังเกตด้านบนเห็นไหมมันจะมี wave อยู่นะครับแต่ละด่านรู้สึกว่าจะมีประมาณสิบ สิบเอ็ด wave อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคได้มาใหม่ครับจัดไปนี่เราจะซื้อก็ได้หรือว่าเราจะไม่ซื้อก็ได้นะครับในส่วนของเอ่อพวกตัวละครพวกนี้นะครับผมก็แล้วแต่เราเลยอ่ะเดี๋ยวผมซื้อลงมาซื้อมาเก็บไว้นะครับแล้วก็ผสมไปนี่ฮะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะผสมตัวนี้เป็นตัวนั้นนะครับ เราก็มาดูที่ตราการผสมได้นะครับ มันจะมีบอกเห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะมีบอกแล้วว่าเรามีตัวนี้นะ เราต้องใช้เอ่อผสมมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีเอ่อตราการผสมอยู่เห็นไหมฮะ นี่ครับ ผสมเป็นตัวอะไรอะไรไงบ้างนะครับ ผมประมาณนั้นนะนะครับ ยังไงก็ลองเข้ามาดูนะ เออ นี่ เล่นไปเล่นมาก็รู้สึกมันดีเหมือนกันนะ รู้สึกเพลินดีครับเกมนี้นะฮะ เดี๋ยวผมซื้อตราเอ่อเพิ่มก่อน นี่ครับ เพิ่มเป็นห้าตัว ตรงนี้ลงได้สี่ตัวนะฮะ โอเค เรียบร้อย มีตัวสปิริตมาหนึ่งตัวครับ แล้วก็เอาตัวไหนดีล่ะ เอ่อ โลกมียัง อ่ะ สุ่มลงมานะครับ นี่ เออ ผสมได้แล้วตัวนี้ เอาลงไป ปึ๊บ แล้วก็เอาโลกลงไป นี่ฮะ จัดไป นี่ อ่า นี่ครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามีพวกตัว เอ่อ ใช้เวท ตัววิสาตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คลิลิกอะไรอย่างเงี้ย ก็จะช่วยได้เยอะนะ เอาไว้มาเพิ่มลงเพิ่มเลือดให้กับเรา นะครับผม อืม นี่ วิสามาแล้ว อ่า เอาตัวสุ่มแล้วกันนะครับ เพราะว่าโลกมีเยอะละ อ่ะ สุ่มลงมา โอ้ ได้โลกเหมือนเดิม <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้โห เอ้ย อ่ะ จัดไป เฮ้ย ผสมได้ เฮ้ย เป็นสามดาวเลย เจ๋งครับผม สวยๆ สวยๆ เอาลงไปก่อนนะฮะ โอเค นี่ ค่อยเป็นค่อยไปครับ อ่า นี่ฮะ เห็นไหม แล้วก็สู้ผ่านเวฟไปเรื่อยครับ นี่ ชิวๆ นี่ เรียบร้อย มาต่อเลยฮะ เอ้ย มี Archer มาแล้ว อ่า เอาตัวอะไรดี อ่า Paladin Paladin สองดาว พอครับ เงินพอ โอเค ซื้อมาครับ เอามาเก็บไว้นะฮะ แล้วก็ผสม Paladin เป็น Rune Knight นี่ไงล่ะ มาสามแล้วครับ ก็ยังมาลงตรงนี้ดีกว่า สลับกันนะครับผม ก็ อ่า ไหนที่ผมเพิ่มตัวละครได้อีกป่ะ อ่า เพิ่มได้ครับ ก็เอาตัวนี้ลงไปเลย นี่ฮะ จัดไป ปึ๊บ เรียบร้อย ลุย นี่ มันสนุกตรงเวลาที่เราแบบหาตัวละครแล้วก็มาผสมไปเรื่อยๆนะครับ ผสมสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย อุ้ย เจอไอ้ตัวนี้ยากว่ะ ตัวนี้โหดอยู่นะเนี่ยเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ดูดิเห็นไหม ตัวผมตายหมดแล้วเนี่ย เวลาเราตายนะครับ เราจะเสียดะ เอ้ย เสียหัวใจนะครับเนี่ย หัวใจด้านบนตรงนี้นะ มันจะมีบอกอยู่นะครับ โอเค อ่า เอ้ย มี Assassin โอเค พอครับ จัดไป Assassin ผสมได้ไหม ไม่มีเลย อ่า นี่ Shaman แล้วก็ผสมตัวนี้ครับ อ่า จัดไปฮะ นี่ได้มาแล้ว โอ้ เจ๋งๆไปเลยครับผม จัดไปลงเรียบร้อย อืม ด่านนี้ผมผสมได้ดีกว่าเดิมเว้ย หลังจากที่ เอ่อ หัดเล่นมาก่อนหน้านี้แบบผสมได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ที่ดวงเราด้วยแหละนะครับ ว่าเราจะได้ตัวละครตัวไหนมานะครับ ก็ต้องสุ่มๆหาเอานะฮะ อ่ะ มา ด่านต่อไป อ่า ได้คัมภีร์ summon ด้วย ถ้าเกิดว่าเราได้คัมภีร์ summon นะครับ ให้เรามากดตรงนี้นะครับ กดสลับมาเป็น item เนี่ย เราจะได้มาอันนี้ฮะ แล้วก็กดเลือกเลยว่าเราจะเอาตัวไหนสลับเป็นตัวไหนยังไงนะครับ ผมเอาเป็น เอ่อ Lancer แล้วกันนะ โอเคนะครับ แล้วก็กดสลับกลับมาเหมือนเดิมนะครับ นี่แค่นั้นนะครับ มันก็จะผสมได้นะฮะ จะผสมเป็นตัวอะไรล่ะ เออ นะครับ อ่ะ เป็นอันนี้ Lancer ก็ได้นะครับผม อืม ถ้าเกิดตัวอื่นมาผสมได้ มันก็จะมีแบบ เอ่อ ให้ขึ้นมาผสมได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า สู้ต่อ ได้อยู่ วันนี้ได้อยู่ อุ้ย ตัว มันผมขาดไปตัวหนึ่ง แต่ว่าน่าจะสู้ได้นะ คิดว่า อืม ได้อยู่ ได้อยู่ เออ คือมีตัวสามดาวแล้วไง ผสมลงไปนะครับ เดี๋ยวมีสี่ดาวอะไรอย่างเงี้ย โอเค เนี่ย เวลาสู้เสร็จมันจะมีตัวที่แบบมันสุ่มมาให้อยู่นะ อืม อ่า มอง โอเค เอามองลงมาครับ ผสมได้ไหมมอง ไม่ได้ อ่ะ ผสมไว้ก่อนนะครับผม เผื่อมันได้ อะไรยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ เอามองลงไป ปึ๊บ เรียบร้อย นี่ อ่ะ ตอนนี้เวฟที่สิบแล้วนะครับ มันจะเริ่มยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้าเรามีตัวที่แบบเราผสมได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม มันก็จะเริ่มแพ้แล้วนะครับ อืม แต่ถ้าเราได้อยู่ก็ผ่านด่านแบบสบายๆไป อ่า นี่โอเค ฟึบ อืม ชาแมนเหรอ อืม ซื้อมาไว้เฉยๆ อืม ผสมไม่ได้เลยแฮะ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเอาลงได้อีกนี่หว่า มา ปึ๊บ นี่ เอาตัวไหนลงดี อ่า ชาแมนลงแล้วกัน นี่ครับผมจัดไป ปึ๊บ นี่ ตัวเลือดเยอะ เลือดเยอะๆก็เอาไว้อยู่ข้างหน้าครับ เอาไว้ชนหน่อย นี่ สวยๆ สวยๆ เออ แจม โอเค very good ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละครับนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเจอบอสแล้วนะครับ เอ่อ มี blacksmith ด้วย อ่า เอามา ผสมไป นี่ครับ จัดไปครับ สามดาว ปึ๊บ ลงไปเลยฮะ อ่า ตัวนี้ก็ผสมได้ นี่ ผสมได้อีก ไม่อีกไงล่ะ ซ้ำว่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ซ้ำก็เอาลง นี่ อ่า ประมาณนี้จัดไป น่าจะสู้ได้สบายครับผม ปึ๊บ ชิวๆ นี่ นี่ สวยงาม very good โอ้โห เนี่ยแหละ ไอ้ตัวเนี้ยตัวดีเลยเนี่ย เมื่อกี้นี้นะครับ มีถอยหลบด้วย เกือบตายเหมือนกันนะตัวผม โอเค เรียบร้อยครับ ชนะแล้วนะครับ ระบบการต่อสู้จะเป็นประมาณนี้ครับ สู้เสร็จก็จะได้ของรางวัลมานะครับ เศษชิ้นส่วนตัวละครอะไรประมาณนี้ ผมยังไม่แน่ใจนะว่าถ้าเราได้ตัวละครอะไรพวกนั้นมาแล้วเนี่ย เราจะทำยังไงอะไรยังไงต่อนะครับ อันนี้ อันนี้ยังงงอยู่นะ ใครรู้ก็บอกผมได้นะครับผม เออ เพราะว่าผมก็เพิ่งลองเล่นเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรากลับมาที่หน้าเมนูหลักเนาะ ในส่วนของหน้าเมนูหลักนะครับ ก็จะมีด้านบนก็เนี่ยฮะ พวกเพชรพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เงิน แล้วก็มีซองจดหมายนะครับ จะมีของมาแจกอยู่ตอนที่เราเข้ามาเล่นตอนแรกนะครับ แล้วก็มีการปรับตั้งค่าตรงนี้สามารถปรับได้เลยนะครับ ปรับดนตรี ปรับอะไรก็ว่าไปนะครับ บัญชงบัญชี ภาษานะครับผม แล้วก็ข้อมูลอื่นๆก็ว่ากันไปนะครับ ก็ตรงนี้ด้านล่างจะมีข้อมูลของฮีโร่นะครับ นี่ฮะ กดขึ้นมานะครับ นี่ครับ เห็นไหม เออ น่าจะอัพได้แล้วนะ เนี่ยฮะ ที่เราได้มาเนาะ เศษชิ้นส่วนอะนะครับ อัพเลเวล น่าจะทำให้ตัวฮีโร่ที่เราผสมมาอะไรเงี้ยนะครับ ที่เราได้มาซื้อมาตอนแรกเนี่ยมันจะเก่งขึ้น น่าจะเป็นประมาณนั้นนี่ฮะ เอช พี เพิ่มขึ้นเลือดเพิ่มขึ้น ก็จะทำให้แบบว่าเราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อืม โอเค นี่ครับ ผสมเข้าไป ชึบ อ่า โอเค มีทั้งแบบว่า อ่า สกง skill อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ฮะ skill เออ มีแบบติดตัว มีเนื้อเรื่องของตัวละครตัวนั้นๆด้วยนะครับ เนี่ย นี่ฮะ แต่ว่ามันยังไม่ปลดล็อกไง เนื้อเรื่องมีรีวิวอะไรด้วยนะครับผม เออ เนี่ยครับ คน เอ่อ เกาหลีเขารีวิวไว้นะฮะ แต่อ่านไม่ออกนะครับผม เออ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อมาจะมีในส่วนของการ summon ครับผม กดเข้ามาเลยนะฮะ ก็เรามา summon เลยแล้วกันนะครับ summon สิบครั้งนะครับ บวกหนึ่ง ใช้เพชรห้าร้อย ผมมีอยู่เจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะฮะ จัดไป ลุย นี่ครับผม บุ๊บ summon ฮีโร่ หลังจากได้ฮีโร่พวกนี้แล้วก็ เอ่อ น่าจะเอาไปแบบ เพิ่ม เพิ่มความสามารถของฮีโร่เหมือนที่ผมเพิ่มเมื่อกี้แหละนะครับ เออ น่าจะประมาณนั้นนะฮะ นี่ฮะ ได้มาละ อืม นี่ โอ้ ดูเป็นแบบ artwork งี้สวยว่ะ เออ ดูดิ แต่ว่าเป็นตัวละครตอนลงไปสู้แล้วแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะ นี่ ตัวนี้สวยอยู่ โอเค นี่ครับผม อ่า Dark Priest นะครับเมื่อกี้นี้ ผมไม่ค่อยได้ไอ้ตัวเมื่อกี้เลยอะ แชมเปี้ยน อ่า Priest ครับผม นี่ ตัวเวทหมดเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนของการสุ่มเนาะ เออ สุ่มกาชานะครับ หลังจากได้เมื่อกี้เนี่ยลองดูดิ ตรงข้อมูลฮีโร่ อ่า เออ น่าจะเป็นประมาณนี้ครับ ได้เข้ามาแล้วก็เอามาอัพอะไรเงี้ยนะฮะ อืมๆ โอเค นะครับผม ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ แล้วก็ทีนี้มีในส่วนของเมนูตรงนี้นะครับ กดเข้ามาดูขยาย มันก็จะมีเมนูกิจกรรม เมนูอันดับนะครับ แล้วก็ภารกิจนะครับ กดเข้ามาดูนะฮะ ภารกิจนะครับ นี่มันจะมีของแจกก็กดรับไปนะครับผม อ่า เห็นไหมฮะ นี่ครับ รับไปเลย อืมปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมอ่าได้เพชรมาอีกแล้ว นี่อ่ะนะครับ ก็เอาเพชรตรงนี้แหละไปเปิดสะสมตรงนั้นนะครับผมตรงที่เป็น summon นะครับ แล้วก็กระเป๋ากดเข้ามาดูได้นะครับว่าเรามีอะไรบ้างแล้วนะครับ นี่อื่นๆนะครับ ก็ดูนะครับ อันนี้จะเป็นการเพิ่ม stamina นะครับตรงนี้นะ ถ้าสมมติว่า stamina เราจะหมดนะครับ แล้วก็กดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับ กดใช้ได้เลยนะครับ แค่นั้นเองนะเออตัวเกมคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงเนี่ยใครสนใจก็โหลดได้เลยนะ ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปนะครับลืมบอกอีกอย่างนึงว่าเราสามารถที่จะทำการแบบว่ากดกวาดล้างได้นะ ถ้าเกิดเราผ่านด่านมาแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยฮะใช้ตัวตั๋วกวาดล้างตรงนี้ครับ กวาดล้างได้เลยนะครับ แต่ยังใช้ stamina อยู่นะ ก็กดกวาดล้างไปได้เลยนะครับ นี่ฮะแบบนี้ครับอืมประมาณนั้นนะแค่นั้นแหละเออนะครับอ่ะยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะไปแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับผม